แพทณปภาย้อนเล่าอดีต แพทณปภาย้อนเล่าอดีตอุ้มลูกให้ปากคำคดีดัง ถูกสังคมตัดสินก่อนศาลเกือบออกจากวงการ คุณแม่สุดสตรอง แพทณปภาออกมาเปิดใจเล่าถึงเรื่องต่างๆในบทบาทการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ผ่านรายการค่าน้ำนมซีซั่นสอง โดยมีปั้นจั่นปรมะและพิชกาชัยเป็นผู้ดำเนินรายการโดยมีบางช่วงบางตอนแพทได้ย้อนเล่าถึงวันที่เจอโยงคดีของอดีตสามี ซึ่งสังคมตัดสินเธอไปแล้ว ทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลย โดยบอกว่าถามว่าเรา spoil ลูกไหมก็ไม่นะ เพราะแพทมองว่าคนอื่น spoil ลูกเยอะแล้ว พอเขาเกิดมาเป็นลูกเรา แพทโชคดีมากนะ ในวันที่เราผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะมาก เราเคยคิดว่าเราคงต้องออกจากวงการนี้แน่ๆ เพราะเรื่องเรามันหนักหนามากนะ หนักจริง ถ้าเทียบกับคดีตอนนี้แพทโคตรเข้าใจคดีเราตอนนั้นมันหนักมากนะ มันยังพิสูจน์ไม่ได้เลย แต่สังคมตัดสินเราไปแล้ว ตัดสินครอบครัวเราไปแล้ว แต่ศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินเราเลย แต่สังคมตัดสินเราไปแล้วอะตอนนั้นโอ้โหเราท้อง อีกสิบวันเราจะคลอด หลังจากนั้นเราคลอดสามเดือน ระหว่างสามเดือนก็เจ็บปวดทุกอย่างทั้งศาล ในระหว่างนั้นต้องพกที่ปั๊มนมไปในวันที่ให้ปากคำ รีบกลับบ้านไปให้นมลูก ต้องฝากลูก มันเจ็บปวดมากนะ เราคิดว่าคดีนั้นถ้าเรากลับมาได้ มันคือปาฏิหาริย์ เพราะมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเลย พอสุดท้ายมันออกมาว่าเราไม่มีความเกี่ยวข้องเลย สังคมก็เข้าใจเรา ลูกคืออภิชาตบุตรจริงๆ เขาคือของขวัญเลย